ยืมได้
รีบคืนนะ
เอาไปทั้งหมดเลย
อันนี้
เอาไปหมดเลย
เฮ้ยจะหายแล้ว
ยืมได้เลยค่ะยืม
เอาของเขาหมดเลย
ของเขา
อ่ะวางไว้ตรงนั้นเลย
ถ่ายได้เหรอเปิดไปด้วย
ถ่ายวิดีโอไงอ่ะ ถ่าย เล่นดีๆนะ พอพักนานแล้วอย่ามา ไม่ดี ต้องจำไม่ได้
มานี่พี่เปิดให้
มุกเอาไปให้พี่เอาอันนี้เอาพี่เอา
เอ้า เดี๋ยว
ไม่ฉัน
เอาแล้วไม้ฉันล่ะ
ไม่คุณนะมุกเอา
ไม้ฉันล่ะ
เขาอย่าไปออกไปนิดนึง ฮะ มุกเอาไปวางไว้แถวนั้นป่ะไม่ฮะ
เฮ้ยมาอ่ะ
น่าเกลียดมากเธอ
มันหายไปไหน
ยืมเพื่อนก่อนไม่ได้ใช่ป่ะ ไม่ไหวกดน้ำไม่เอา ฟิลไม่มามุก ตอนไม้บอยอ่ะขึ้นหน้าหน่อยนะจะได้ถอยหลังจะได้ไม่ชน มุกขาตอนฮุกไม้บอยขึ้นหน้านิดนึง เอาหลบหัวหลบไปนิดนึงนะพอ
ไม่เตือนนะ โอเคนะพร้อม standby ค่ะ
Let's go SISTTTAR.
Sister.
Baby, stop breaking my heart.
Oh no.
You hurt me. No more next time, yeah.
I hope you got that boy.
Hey girls.
It's gonna be alright.
Hey boys.
Better make it right.
Hey girls.
We got your back. Got your back. Got your back.
말하지 않아도 알 수 있다 했잖아.
7 8
내 맘 뭘 건지 난 그
1 2 3 4
그래서 믿고 참으로 기다린지.
5 และ
혼자 두지 않겠다고 했잖아. 약속했었지 눈물은 모르지. 그런데 왜 또 거짓말 그래. 사랑은 아니만 그리 어렵니. 한 말은 말 괜히 하는 거.
너 짜증 내가 나도 이젠 조금 지쳐가.
시간이 갈수록 더 모르겠어. 더 갈수록 마음 더 아픈데.
สวย
난 좀 말해봐.
Oh my boy. Oh my
Boy baby 네가 무슨 사랑을
อย่าจุดอ่อนอย่าจุดอ่อนฟิลกับมันหน่อย
내 맘 말 아파
Oh my boy
ด้านซ้ายนี่พยายามหน่อย
Oh my boy baby
네가 어떻게 내 맘을 알아.
มืออย่าปล่อย
Don't let me down boy.
Boy 더 좋아질수록
Oh boy 아픈 내 맘이 아니 너
나만 날 따는 속삭임 따로 날 이번에 나 떴다는 기
그런다면 다 당신은 맘을 해. 아직은 너만 내 맘 날 비춰봐.
Oh my boy baby 네가 어서 사랑을 알아 내 맘 말 아파
Oh my boy, oh my
My boy baby
네가 어떻게 내 맘을 알아.
เตรียม
Don't let me down boy my boy
จบให้ดี
ก็เหมือนจะเป็นรอบที่ดีที่สุดนะ
โอ้ยเออไม่ใช่เลย ตรงนี้นะ
โอเค เฮ้ยท่าเนี้ย ไปฝึกเลย เน่ฝึกอันนี้ด้านที่ไม่ถนัดด่วน มุกต้องแรงแรงแล้วก็อันนี้5 6มุกยังไม่ชินฝึกฝึกก่อน เดี๋ยวพี่ให้ไปเต้น Run the World ก่อน
ค่ะเอาต้องไปต่อทีมโซโล่อะ
เหมือนกันต้องตอบเหมือนกัน ยังไม่ได้เหมือนกัน
ดูไหมมุก
อ่ะ เปิดให้หน่อยอ่ะ
เลิศ
ห้า ห้า Just gonna be